ครับผมวันนี้นะครับก็มานั่งต่อไก่นะครับ นี่ครับ นก บินหลาดงหรือว่า กังเขนดงครับ นี่ครับร้องเต็มป่าเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับตัวมันนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับเห็นพอลางๆนะผมนี่ครับ จะให้ดูนะครับ ดูครับได้ยินเสียงร้องครับ บินหลาดงครับ นี่ครับ บินหลาดงตัวนี้ร้องเพราะมากเลยครับตัวนี้ นะครับ ยังนั่งอยู่เลยนะครับบินหลาดงครับ แต่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยให้ฟังเสียงเอานะผม เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายดูใกล้นะครับ เนี่ยครับตัวมันนะครับดูครับ ดำๆอยู่ปลายนิ้วผมนะครับ บินหลาดงตัวนี้ เสียงใสเลยครับตัวนี้ เนี่ยดำๆนะกลางจอนะครับ ตั้งแต่ผมมายังร้องไม่หยุดเลยครับตัวนี้ครับนะครับให้ดูตัวมันครับดำๆนะครับ ครับกลางจอนะครับดำๆเสียงดำนะครับ เป็นนกบินหลาดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลา ก็มาต่อไก่นะครับก็เลย เห็นนะครับก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับเนี่ยดู รอยที่ไก่มันเขี่ยนะครับ เนี่ยครับ ยุงก็เยอะนะครับ ดูครับ นกตัวนี้ไม่ไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูใกล้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับตัวนี้ครับ นะครับ กระดิกตัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะซูมดูตัวให้ดูนะครับตัวมันนะครับ ครับได้ยินแต่เสียงนะครับ นู่นครับดำๆนะครับ นะครับตัวมันนะครับ เสียงใสแจ๋วเลยครับ ดูครับดูครับมันครับตัวดำมาบินไปแล้ว เป็นนก บินหลาดงนะครับนี่ครับมันก็มีหลายชื่อเรียกนะครับนู่นนู่นครับกลางจอนะครับสวยงามมากครับตัวนี้ครับขันดีด้วยครับนะครับเสียงใสนะครับ เนี่ยกลางจอของเรานะครับ เนี่ย บินหลาดงหรือว่ากางเขนดงครับ ตัวนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะผมเนี่ย จะเลี้ยงก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับ สำหรับนกตัวนี้นะครับ ดูครับดูมันร้องนะครับ เนี่ยบินหลาดง นะครับกลางจอนะครับ นี่ครับ เสียงใสนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ จะไปแล้ว จะไปแล้ว จะซูมให้ดูใกล้นะครับ นะครับ เสียงเพราะครับตัวนี้ ร้องนานด้วยครับตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ผมมามันยังร้องไม่หยุดเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ นะครับ ตัวมันครับ หลังขาวๆ นะครับ